จังหวัดเล่าวกาย ตั้งอยู่ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนาม มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง และมีพรมแดนติดกับมณฑลยูนนานของประเทศจีน มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และผูกพันกับความเป็นเมืองชายแดนและการค้าขาย ความเป็นมาในอดีต ประตูการค้าที่สำคัญ ลาวกายเป็นที่รู้จักในฐานะประตูการค้าที่สำคัญมาตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เนื่องจากที่ตั้งอยู่บริเวณจุดบรรจบของแม่น้ำแดง Red River และแม่น้ำน้ำที น้ำถี ซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรสำคัญ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีการจัดแสดงภาพถ่ายและเอกสารเก่าแก่ที่บันทึกภาพเมืองเล่าวกายในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความคึกคักของการค้าขายบริเวณด่านชายแดน และตลาดก๊กเรือ คอกลิว การปกครองในสมัยอาณานิคม พื้นที่นี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของการปกครองของฝรั่งเศสในยุคอาณานิคม และมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในฐานะเมืองชายแดน ผลกระทบจากสงครามชายแดน สงครามปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมืองเล่ากายได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการรุกรานของจีนในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำให้เมืองและโครงสร้างพื้นฐานหลายส่วนเสียหายอย่างรุนแรง รวมถึงสะพานสำคัญหลายแห่งถูกทำลาย การปิดชายแดน ชายแดนถูกปิดหลังสงคราม และเพิ่งเปิดทำการอีกครั้งในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม การฟื้นฟู หลังจากการฟื้นฟูจังหวัดเล่าวกายขึ้นใหม่ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมืองเล่าวกาย และเมืองกำเซือง แคมทวง ได้ถูกฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ และเขตเศรษฐกิจชายแดนก็เริ่มขยายตัว การเป็นจังหวัดอย่างเป็นทางการ แม้ว่าจะมีกิจกรรมทางประวัติศาสตร์มานาน แต่ในแง่ของหน่วยการปกครองสมัยใหม่ การก่อตั้ง การฟื้นฟู จังหวัดเล่าวกายได้รับการฟื้นฟูและสถาปนาขึ้นมาใหม่ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังจากยุคแห่งความยากลำบากหลังสงคราม โดยได้รับการพัฒนาให้เป็นประตูสู่ภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือ และเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดน การยกระดับเมือง นครเล่าวกายเมืองเอกของจังหวัด ได้รับการสถาปนาเป็นนคร ชั้นสอง เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน คศ สองพันสี่ เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม จังหวัดเล่าวกายเป็นที่ตั้งของชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่ม เช่น ชาวม้ง เฮชมอง ไต